อ๋อ โอ้ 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 น่ารักจังเลย อ่ะ ปลากินอาหาร โอ้ ปลาดูดนม อ่ะ อ่ะ โอ้ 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 น่ารักมากๆ เลย โอ้โห ฮะ
ใครอยู่บน
เดี๋ยว เดี๋ยว กระทาย เอาป๋าก่อน โอ้ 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 ปลาดูดนม ปลาดูดนม โอ้ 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 โอ้ย น่ารัก เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ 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 อย่าแย่งกันดูด อย่าแย่งกันดูด <laughs> โอ้ย อย่าแย่งกันดูด อย่าแย่งกันดูด ไม่มีแล้ว โอ้ ใส่น้ำหน่อย
เอาไปเลย
<laughs> โอ้ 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 ระวังมันกระเด็นใส่ตานะ อุ๊ย ไป กลัวเหม็นนี่มั้งอะ อุตส่าห์แต่งตั๋วจัดดี